เอาเลย
เอาพี่ติ้งโน๊ตค่ะล่าสุดมีข่าวดีแล้ว
ครับ
บริจาคไปสองล้านมีข่าวดีเลย
สองเดือนพอดีเลย
โอ
<laughs> แต่ว่าที่แรกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเสียแอบเสียใจนิดนึงเพราะว่าตอนที่ตรวจว่าได้ได้ลูกเนาะแต่ว่าเผอิญว่าสักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับแล้วแล้วเผอิญว่าคุณปุ๊กเนี่ยเลือดไหลเยอะเหมือนกับว่าคล้ายๆประจำเดือน
้
สองสาม วันก็คิดว่าก็อีกวันหนึ่งก็ไปหาคุณหมอก็คุณหมอก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่หรือเปล่าแต่ตัวเราเองเนี่ยก็คิดว่าเหมือนจะไม่อยู่ก็เลยก็เลยทำใจไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็ไปหาคุณหมอแล้วก็ไปทำบุญต่อที่เอ่อวัดเขาตะเงาะคือหลวงปู่จือแล้วก็มากราบพ่อแล้วก็แต่ว่าทั้งหลวงปู่จือทั้งพ่อโชติเนี่ยแล้วก็หลวงพ่อคูณเนี่ยก็เหมือนกับว่าเหมือนพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นบอกว่าสบายสบายไม่มีอย่างพ่อโชติเนี่ยบอกสบายสบายไม่มีอะไรพูดแล้วขนลุกแต่ว่าหลวงปู่จือเนี่ยก็ก็ว่าให้ให้พรมาแล้วก็สามวันที่แล้ววันหมอนัดพอดีว่าจะไปตรวจอีกทีหนึ่งก็คิดว่าอ่ะถ้าไปตรวจอีกทีหนึ่งถ้าไม่เจอก็คงถ้ามีโอกาสเอ่อมีโอกาสหรือว่าถ้าเราจะได้เนี่ยเดี๋ยวก็คงมาใหม่อะไรประมาณนี้แล้วก็ไปไปซาวครับทีแรกไปตรวจซาวไม่เจอผมก็ผมก็แบบว่าก็ไม่แบบเหมือนกับว่าถอดใจแล้วคงไม่เป็นไรก็เดี๋ยวคงต้องรอใหม่แล้วแบบว่าถึงจะมีแล้วเขาซาวไปสักพักหนึ่งเขาเจอพอดีเจอเป็นก้อนแล้วก็มีหัวใจเต้นด้วยก็เลยโชคดีก็เลยแบบก็เลยแบบโหที่แรกเราก็คิดว่าไม่อยู่แล้วแต่ว่าสรุปแล้วสองเดือนครับตอนนี้ประมาณเซนกว่า
วินาทีที่เห็นแบบหัวใจเต้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ๆทีแรกผมยังคุยกับหมออยู่เลยผมก็แบบทำดีเล่นจริงๆอุ้ยแต่ว่าเขาเลื่อนไปแล้วแบบซาวมันจะมีแบบเสียงตุ๊บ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 ผมก็ท้องร้องหรือว่าอะไรวะแล้วก็แล้วอุ้ยหมอบอกเนี่ยหัวใจเต้นผมบอกใช่เหรอคุณหมอเพราะว่าในภาพมันเล็กมากแต่ว่าเวลาเขาซาวออกมาเนี่ยเห็นเป็นแบบประมาณเล็กๆเลยครับแล้วก็เขาก็บอกเราทุกอย่างเราก็ถามมันใช่เหรอหมอมันยังว่าไงเพราะว่าเราด้วยการที่แบบเราไม่เคยนะไม่เคยวันนี้ก็เลยเขาก็เลยทำให้ดูเนี่ยเอ่อลากอันนี้ให้ดูแล้วก็พยายามหาหาให้ดูว่ามีเอ่อแบบว่าคล้ายๆหัวใจเต้นใช่ครับก็เลยก็เลยหมอบอกว่ารออีกเอ่อหนึ่งเดือนมาดูว่าเอ่อปกติไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องรออีกหนึ่งเดือนว่าจะผลจะเป็นยังไงก็
เอ๊ะ
แล้วคุณหมอต้องให้ระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษหรือว่าดูแลอะไรเป็นพิเศษ
ลุ้น ช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าให้ระวังเป็นพิเศษแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ให้เราแบบระวังขนาดนั้นก็คือแบบว่าใช้ชีวิตเอ่อเหมือนกับว่านอนเร็วหน่อยแล้วก็ดูแลตัวเองให้เยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ยอย่าให้อย่าให้แบบหกล้มหรืออะไรเงี้ยครับ
คือตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์
ชัวร์คิดว่าชัวร์แน่นอนแล้วแต่ว่าเขาจะเขาบอกว่าอะไรนะจะมีแบบว่า recheck ประมาณสักอีกหนึ่งเดือนเนี่ยจะรู้ว่าเด็กเออเขาจะต้องแบบตรวจปกติหรือแบบผิดปกติผมเรียกภาษาหมอไม่ถูก
ความเสี่ยง จะไป อ่าอ่าอ่า
ใช่ก็จะตรวจตรงนั้นถ้าคือคือถ้าผ่านสามเดือนนั้นได้หมอบอกว่าก็สบายแล้ว
อืม
ครับแต่ว่าหนึ่งถึงสามเดือนเนี่ยให้ระวังมากที่สุด
อืม
ครับ
ส่วนตัวเราดูแลภรรยาเป็นพิเศษยังไงบ้างคะ
ทีแรกก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ คิดว่าเลือดออกก็คิดว่าไม่ไม่มีแล้ว <laughs> ก็ทำปกติเลยแต่ว่าตอนนี้ประงบประงมกว่าเดิมใช่ครับ
พี่ปุ๊กมีแบบอาการแพ้อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เหมือนผมจะแพ้แทน
อ่า
โอ้
ผมกินอะไรไม่ค่อยลงทีแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ผมถามแม่ยายแม่บอกว่าแพ้ท้องหรือเปล่าผมบอกไม่รู้ว่าแพ้ท้องคือไงแต่ว่า ช่วงนี้กินอะไรแล้วแบบ ไม่ค่อยอยากกินแล้วก็แบบกินอะไรเขาว่าอร่อยเรากินไม่อร่อยเลยตลอดก็เลยไม่ไม่รู้ว่ามันมันมันใช่อาการเขาเรียกว่าแพ้ท้องหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า หรือว่าผมทำงานเยอะหรือนอนดึกหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่ากินแล้ว ของที่อร่อยเคยกินแบบของโปรดกินก็ไม่ค่อยชอบกิน
น่าจะแพ้
แต่ว่าไม่อ้วกไม่อะไรแต่ว่ามึนๆอย่างเดียวนะ
เออ
ในในช่วงอีกหนึ่งเดือนที่ต้องรอนี้ต้องเดินสายขอพรขอ
ใช่ครับก็ก็ตั้งแต่ขนลุกตั้งแต่ ทีแรกคิดว่าไม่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 อยู่แล้วจริงๆอ่ะเพราะว่า วันนั้นผมเข้าไปดูห้องน้ำเปิดเจอพอดีแล้วเลือดเยอะมากผมก็แล้วปุ๊กบอกว่ามีก้อนก้อนเลือดด้วยผมก็ ผมก็แบบ ไม่เป็นไรนะเธอเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหมอแต่หมอไปซาววันนั้นนะไม่เจออะไรเลยก็คิดว่าไม่ไม่อยู่แล้วแต่ว่าเขาบอกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นยังสรุปไม่ได้แต่ถ้าตรวจว่าตรวจตรวจปัสสาวะเนี่ยก็ ยังไงก็ขึ้นสองขีดอยู่แล้วเพราะว่าเชื้อมันยังมีอยู่ยังไงก็ไม่รู้ก็คือต้องรออีกเอ่อสองอาทิตย์ก็คือสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเอ่อสามวันที่แล้วเนี่ยไปตรวจก็ ก็โชคดีครับ
อืม
คิดว่าโชคดีก่อน
แอบลุ้นว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายดี
ผู้หญิงอะเยอะแล้ว
เออ
<laughs> เนาะผมก็อยากได้จริงๆแล้วอยากได้น้องชายแต่ว่าคุณแม่เนี่ยที่จริงอ่ะคุณแม่จะมีผมคนเดียวครับแต่ว่า
เออ อืม
เอ่อผมก็ไปขอลูกข้างๆบ้าน
อืม
ขอทุกวันเลยจนคนข้างๆบ้านบอกว่าเนี่ย เนี่ยเขาตอนแรกเขาท้องอยู่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวขอได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเขาไปดันรับปากกับผมแล้วก็เลยบอกคุณแม่เนี่ยติ้งโน๊ตมาขอทุกวันเลยแล้วเวลาเขาคลอดออกมาแล้วเนี่ยยังมาขอเขาอยู่เลยเนี่ยแล้วแต่เขาไม่รู้จะทำไงก็เลยไปบอกคุณแม่
อืม
เนาะผมกับน้องผมก็เลยต่างกันประมาณสิบกว่าปี
อืม
ก็เลยแล้วก็เลยได้เป็นน้องสาว ครับแต่จริงๆแล้วก็ ผู้หญิงก็ได้ครับผู้ชายก็ดีแต่ถ้าผู้ชายก็ ก็ดีมากก็อยากให้แบบ
สานต่อเราบอกแข่งรถ
ถ้าเขาชอบ เอ่อแข่งรถก็อยากจะสนับสนุนเพราะเรา เราได้ ทุกอย่างมาหมดแล้วเนี่ยว่าได้ทั้งแชมป์ได้ประสบการณ์ทุกอย่างระดับโลกระดับประเทศอะไรเงี้ย คิดว่าถ้าถ้าลูกเป็นลูกชายแล้วถ้าเขาชอบจริงเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะ น่าจะแทนผมได้ในอนาคต
มีแอบคิดชื่อไว้บ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่คิดเลยเพราะว่ายังไม่รู้ว่า
เออ
ยังไม่แน่ใจว่าผู้หญิงผู้ชายครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อ จะลูกชายหรือลูกสาวก็ก็ไม่เป็นไร ครับขอให้ปลอดภัยแล้วก็เป็นคนดีแข็งแรง ครับ